สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สามเมษายนนะครับ วันนี้ก็จะทำการ เก็บน้ำผึ้งนะครับ ที่เลี้ยงไว้ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนห้านะครับ ก็เป็นช่วงที่น้ำผึ้ง ก็จะบริสุทธิ์นะครับ ไม่มีความชื้นนะครับ แล้วก็ ช่วงก่อน กุมภามีนา มกราพวกนี้ก็จะมีพวก เกสรดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ ที่เพิ่งไปเก็บมาก็จะมีคุณค่า ทางโภชนาการสูงนะครับ น้ำผึ้งเดือนห้าช่วงนี้ก็ ช่วงเดือนห้านะครับ ก็จะเริ่มทำการเก็บรังนี้รังแรกนะครับ แผนก็คือจะให้เขาอยู่ต่อนะครับ ก็คือจับนางพญามากักไว้นะครับ แล้วก็จะนำรวงรัง ที่มีตัวอ่อนนะครับ ก็จะมา แขวนไว้ในกล่องกล่องที่ผมเตรียมไว้นี่ครับกล่องล่อ กล่องล่อ เป็นบานพับนะครับ ตัวนี้เป็นบานพับ ก็จะใช้ นี่ครับคอนทำขึ้นเองนะครับ ใช้ตะปู ครับเป็นตะขอนะครับ ก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น หลอดกักนางพญานะครับ หลอดกักนางพญา ก็จะกักจับนางพญาแล้วก็กักไว้ข้างในนะครับ ตัวคอน ผมก็ทำไว้สามอันนะครับทำไว้สามอัน ก็จะ ให้นำรวงที่มีตัวอ่อนมาแขวนไว้สักสามรวงนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีน้ำผึ้งหรือเปล่าครับ โอเค เดี๋ยว ผมไม่มีขาตั้งกล้องครับ ใช้มือถือก็จะ ตัดต่อเป็นช่วงๆไปนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ ผมทำการยก แล้วก็จับหงายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รังเป็นรังข้ามปีนะครับ จะไม่ขาวจะออกเหลืองๆนะครับ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ารวงนะครับ มีทั้งหมดเก้ารวง หัวน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอมี หัวน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวจับกันเลยครับ ครับผม ก็ เรียบร้อยนะครับ น้ำผึ้งทั้งหมดเลยนะครับ ตัวอ่อนไม่ค่อยมี น้ำผึ้งทั้งหมดแล้วครับ แต่ยังไม่ปิดตานะครับ นะครับ แต่ยังไม่ปิดตา มีบางส่วนที่ปิดตานะครับ น้ำผึ้งทั้งหมดเลย ก็ อีกสองแผ่นนี่ผมก็จะไม่เอาออกครับ ตอนแรกว่าจะ ย้ายกล่อง ตอนนี้ไม่ย้ายแล้วครับ สงสารเขา <laughs> ก็จะเอาไว้สองแผ่นนะครับ ให้อยู่ ให้เขาอยู่ที่เดิม โอเค เดี๋ยวผมก็จะเอาวางเข้าเข้าที่เดิมนะครับ เก็บไว้เขาสองแผ่นให้สร้างต่อนะครับ ครับ ตัดรวงรังออกเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ประมาณ หนึ่งกระมังประมาณสามกิโลประมาณสามขวดนะครับรังเดียวนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวก็จะทำการ บีบน้ำผึ้งนะครับ